คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณธนัญญาขะวงศ์ศรัทธาของคุณกระดังงาและลูกหลานศรัทธาของคุณสมจิตเรียงทรัพย์และศรัทธาของคุณสันสนีจันสุโข ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณธนัญญาคะวงศ์ให้คุณกระดังงาและลูกหลานให้คุณสมจิตเรียงทรัพย์และคุณสันเสนีจันสุโข ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้รายการตามทางพระพุทธเจ้า จะเป็นศรัทธาของคุณอารีสงวนศรีรับเป็นเจ้าภาพครับพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณอารีสงวนศรีกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ <coughs> มันเผ็ดมันร้อน หาความสุขได้ยาก ไม่ปรารถนากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เราศึกษาแล้วเราจึงพบว่า เทพบุตร เป็นจำนวนมากพอได้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้ว ไม่ขอกลับมาเป็นมนุษย์อีกมีแต่ว่าขอเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงๆยิ่งๆขึ้นไป จะ อย่างเช่น อย่างเช่น พุทธโฆสะเทพบุตร สิ้นชีวิตจากมนุษย์แล้วไปเป็นเทพบุตรอยู่ชั้นเทวโลกดาวดึงส์ ก็ไม่ตั้งใจจะคิดกลับมา จะนะเกิดในเทวโลกชั้นสูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ชั้นเวลา ธรรมโกษาเทพบุตรธรรมโกษาพระ ผู้เป็นพระอรหันต์ เห็นว่าภัยอันเกิดจาก ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิจะทำให้พุทธศาสนานี้ย่อยยับไป ก็ทราบด้วย อภิญญา ว่ามีผู้เดียวที่จะช่วยต้านภัยของพวกมิจฉาทิฏฐิและจะทำให้พุทธศาสนาสืบต่อไปได้อีก มีผู้เดียว คือพุทธโฆสะเทพบุตร จึงได้เข้าอภิญญา ไปพบท้าวสักกะเทวราช ขอโอกาส พบ พุทธโฆสะเทพบุตร นะแล้วก็ท้าวสักกะเทวราชก็พา พระธรรมโกสะ ไปพบกับ พุทธโฆสะเทพบุตร พุทธโฆสะเทพบุตรปฏิเสธจะไม่ขอกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก ธรรมโกสะจึงได้ทวง ว่าท่านลืมพุทธศาสนาที่แล้วหรือที่ทำให้ท่านมาเกิดเป็นเทพบุตร อ่าได้เกิดเป็นเทพบุตรเพราะพุทธศาสนา ท่านได้ดิบได้ดีแล้วลืมซะแล้วหรือลืมพุทธศาสนาแล้วหรือ ท่านไม่จะไม่สนองคุณพุทธศาสนาเลยหรือ สลดใจ สลดใจว่าเราประมาท ลืมคุณของพุทธศาสนาจึงได้รับปาก รับปากธรรมโกสะเทพบุตร ว่าจะมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อช่วยพุทธศาสนา และท่านก็มาอุบัติ เป็นมนุษย์ ช่วยพุทธศาสนาทำให้คำสอนของพระเจ้าตกทอดมาถึงเราทุกวันนี้ แต่มหายาน ด่าพุทธโฆษาจารย์ เรียนคัมภีร์มหายานนะฮะมันแค้นพุทธโฆษาจารย์มาก อ่า ฉะนั้นเราอ่ะชาวพุทธนะ ถ้าหลงคารมมหายาน จะเกลียดพุทธโฆษาจารย์ จะเกลียดพุทธโฆษาจารย์ สาเหตุเกลียดก็เพราะว่าพุทธโฆษาจารย์ ไปเอาพุทธศาสนาที่ประเทศลังกา แปลจากภาษาสิงหลมาเป็นภาษาบาลี กลับคืน แคว้นมคธ กลับคืน ชมพูทวีป พราหมณ์มันเกลียดมากๆนะ จันมหายานคือใครก็พวกพราหมณ์มาบวชในศาสนาและก็แยกแยกแตกนิกายไปเป็นมหายาน แล้วก็ถล่มทลายคำสอนของพระพุทธเจ้าดัดแปลงคำสอนพระพุทธเจ้า บัญญัติ กันขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีอะไรมีกวนอิมแทนพุทธเจ้าดีกว่าพุทธเจ้า มีโพธิสัตว์แทนพุทธเจ้า ดีกว่าพุทธเจ้า โจมตีพุทธเจ้า ช่วยเราไม่ได้ เพราะพระเจ้านิพพานแล้วจะมาช่วยเราได้ไง ไม่เหมือนโพธิสัตว์ กวนอิมเนี่ยเป็นผู้มีคุณแก่เรายิ่งใหญ่ไม่ยอมนิพพานไม่ยอมเป็นพุทธเจ้าเพราะเป็นห่วงใยเรานี่ไงมหายาน อืม เราก็เลยมีกวนใจ ทำให้ห่างไกลพระพุทธเจ้า กวนใจนะ นะไม่ได้กวนใครกวนใจ ทำให้ห่างไกลพุทธเจ้าด้วยคารมของ มหายาน คารมของวชิรยาน แตกสายแตกหน่อไปก่อ สายเดียวกันกับพราหมณ์ มหายานพราหมณ์จึงใช้สันสกฤต ไม่ใช้บาลี คำสอนของมหายานใช้สันสกฤต เช่นเดียวกันกับพราหมณ์ เพราะพราหมณ์นั่นแหละ ปลอมปนมาบวชในพุทธศาสนาและก็แยกนิกายออกไปเพื่อทำลายพระพุทธศาสนา อันนี้ก็พูดให้เราได้เข้าใจไว้นะครับ เราเนี่ยทุกคนมีบุญ นามาเกิดในสาย มหาเถรวาท เถรวาทนี่ก็คือผู้ที่ กระทำสังคายนาครั้งแรก มีพระมหากัสสปะพระอานนท์พระอุบาลีและก็พระขีณาสพอีก สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดรวมทั้งหมดก็อีกสามองค์ก็เป็นห้าร้อยองค์ รวบรวมคำสอนพระเจ้าว่านี่คือเป็นพระวินัยนี่คือเป็นพระสูตรนี่คือเป็นพระอภิธรรมเราเรียกว่า ไตรปิฎก แล้วตกลงกันไว้นะฮะ ว่า เราทำคำคาสัญญาครั้งนี้ ตกลงว่าสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติเราจะไม่บัญญัติเพิ่มเติม สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไปแล้วเราจะไม่ถอดถอนคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นนี่คือ เถระวาท เถระก็คืออานนท์อุบาลี พระมหากัสสปะเป็นมหาเถระ ตกลงกันว่า เรารวบรวมธรรมวินัยไว้แล้ว เป็นสามปิฎก เราจะไม่บัญญัติในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ เราจะไม่ถอดถอนในสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติเอาไว้แล้ว ดังนั้นต่อมาจึงมี จึงมีลัทธิอาจารย์ขึ้นจะเรียกกันอาจาริยวาท อันนี้มันควรอนุโลมกันได้แล้ว มันล่วงยุคล่วงสมัยแล้ว นี่เกิดขึ้นหลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้วหนึ่งร้อยปี ก็เลยมีลัทธิอาจาริยวาท ลัทธิอาจาริยวาทก็แบ่งออกไปเป็นมหาสังฆิกะ นิกายมหาสังฆิกะ นิกายมหาสังฆิกะก็แตกออกไปเป็นสิบแปดนิกาย สิบแปดนิกายก็แยกออกมาเป็น มหายาน มหายานก็แยกออกไปเป็นวชิรยาน ในช่วงของมหายานวชิรยานเนี่ยจึงต้องมีพระโพธิสัตว์ นะ ต้องมีพระโพธิสัตว์ ฝ่ายฮินดูพราหมณ์ก็เอาบ้าง แต่งคัมภีร์ขึ้นมา พระศิวะพระนารายณ์ ดีกว่าพระพรหม พราหมณ์ก็หักหลังพระพรหม เพราะเดิมมาเนี่ยเคารพนับถือพรหมโลกนี้พระพรหมสร้าง ต่อมาก็มีคัมภีร์ขึ้นมาใหม่ พระนารายณ์เป็นผู้สร้างโลกพระศิวะเป็นผู้ปกครองโลกก็ว่ากันไปตามกำลัง พุทธกลัวจะเสียหน้าเขา พุทธ ก็ตั้ง ตั้งกวนอิมขึ้นมาบ้าง เพื่อสนองความต้องการของประชาชน พุทธเจ้าสนองความต้องการใครไม่ได้ กวนอิมสนองความต้องการได้จึงได้มีลัทธิกวนอิมขึ้นมา นี่ฮะ นี่เรียนเรื่อง พระพุทธศาสนาซะเลยนะครับ ดังนั้นประวัติของพุทธศาสนาเนี่ย เราควรจะศึกษากันบ้าง เราจะได้รู้ว่านี่คือ เถรวาทนี่คือมหายาน ที่ผมพูดเช่นนี้ก็เพราะว่า เมืองไทยเราขานรับมหายานเอาไว้ในเมืองไทย แล้วเราก็เริ่มเข้าใจคลาดเคลื่อน มหายานดีกว่า มหายานนี่แหละครับที่ใช้สันสกฤต ถ้าเราไม่รีบดีดเอาสันสกฤตออกจากพระไตรปิฎกไปซะ ปล่อยให้สันสกฤตเกาะกินอยู่กับพระไตรปิฎกนี่คือ สนิมเหล็ก เปรียบพระไตรปิฎกเหมือนดังกับเหล็ก ที่แข็งแกร่ง แต่เหล็กที่แข็งแกร่งเกิดมีสนิม เกาะอยู่ที่เหล็ก เกาะอยู่ที่พระไตรปิฎก ถ้าเราประมาท สนิมมันเคยหยุดไหมฮะ อ๋อสนิมมันมันหยุดไหมฮะเกาะที่ไหนแล้วมันหยุดแค่นั้นไหม ไม่มีมันมีแต่จะลุกลามไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราปล่อยให้สนิมลุกลามไปเรื่อยๆอีกหน่อยพระไตรปิฎกก็จะเป็นไตรปิฎกของมหายาน คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ถูกลดลั่นเหลือกำลังน้อยลงทุกที และกำลังของสนิมก็จะคุกคามเข้าไปมากขึ้นทุกที นี่คือ อยากให้เราได้รู้ไว้ เราเป็นชาวพุทธก็ต้องรู้จักพุทธ นะฮะ ว่ามีอะไรเข้ามาปะปนในพุทธแล้ว พระพุทธเจ้าใช้ภาษาบาลี พราหมณ์มหายานใช้ภาษาสันสกฤต แล้วทำไมสันสกฤตจึงต้องมาเกาะอยู่ในพระไตรปิฎก ไม่เกาะอยู่ในบาลีนะ เกาะอยู่ในฐานะเป็นภาษาไทย แปลบาลีออกมาแล้วแทนที่จะเป็นบาลีไทยกลายเป็นบาลีแล้วก็สันสกฤต อะไรเกิดขึ้นกับชาวพุทธ พระคุณเจ้า ผมไหว้ผ่านอากาศ ยังนิ่งเฉยกันอยู่เลย ทำไมไม่ช่วยกันแกะเอาสันสกฤตที่เป็นคำแปลพระไตรปิฎกออกซะ ให้เหลือบาลีไทยไม่ใช่บาลีสันสกฤต ไม่แค่นั้นนะฮะมหาลัยสงฆ์บางแห่ง เป็นคณะบาลีสันสกฤตโอ้โห อันนี้คณะหนา เป็นคณะบาลีสันสกฤต บาลีเป็นของพระเจ้าสันสกฤตเป็นคำเอามาอยู่กันคณะเดียวกันได้อย่างไร และอะไรมันจะเกิดขึ้นครับ ลงสนิมเกิดขึ้นที่ไหน สนิมมันเคยหยุดนิ่งไหม เอาแค่นี้นะฮะ แค่นี้หนังสือธรรมะเก่าๆอย่างเงี้ย กรรมนี่มีมอม้าสองตัวนะ แต่หนังสือธรรมะใหม่ๆกรรมมีรอเรือสองตัวหมด เพราะไม่มีใคร ยับยั้งเอาไว้ได้เลย ให้กรรมมีมอม้าสองตัว คุกคามลุกลามกลับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งธรรมะคือธรรมชาติ หารู้ไหมว่าธรรมะเขียนมีมอม้าสองตัว ธรรมชาติมันมีรอเรือสองตัว แล้วเราก็ธรรมะคือธรรมชาติพระเจ้าตรัสรู้ธรรมชาติเอาธรรมชาติมาสอนเรา พระสงฆ์บางองค์นะครับ แล้วเราจะไม่ช่วยกันเลยครับ ไม่ช่วยกันเอาสนิมออกไปหรือ ในเมื่อสนิมไม่มีประโยชน์ต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย พระยาอนุมานราชธน แปลความหมายของคำว่าธัมมะที่มีรอเรือสองตัวว่า สิ่งที่ยึดเหนี่ยวโลกและจักรวาลให้อยู่ได้ ธัมมะของสันสกฤตนะ แปลว่าสิ่งยึดเหนี่ยวโลกและจักรวาลให้อยู่ได้ ผมมีหลักฐานอยู่ แต่ธัมมะของพระพุทธเจ้าธัมมะคือคำสั่งสอนของพระเจ้า และเขียนก็ต่างกัน แปลก็ต่างกัน แต่พระคุณเจ้า เกือบทั่วประเทศนิยมธัมมะที่มีรอเรือสองตัว ไม่นิยมธัมมะที่มีมอม้าสองตัว นี่อะไรเกิดขึ้นกับ พระไตรปิฎก อะไรเกิดขึ้นกับ พุทธศาสนา ผมอาจจะบอกคงผมคงเดียวดายหัวเดียวกระเทียมลีบมั้งเนี่ยพูดอย่างเนี้ย เขาจึงตั้งข้อหาให้ผมว่าพวกก่อความวุ่นวาย ผมก็ยอมรับนะผมกำลังก่อความวุ่นวายให้เขา แต่ผมก็กำลังก่อความรู้ถูกเข้าใจถูกให้กับมหาชน ฉะนั้นจึงต้องดิ้นรนขอต่อสัญญาทีวีสักปีนึงได้ไหม ต่อไม่ได้ก็จบนะ จบ ต่อได้ก็เอ้า จะได้ช่วยกัน เปิดเผยความรู้ถูกความเข้าใจถูกให้ประชาชน ได้รู้ได้เข้าใจกันนะครับ เอ้าต่อไปศึกษา การเกิดขึ้นของอกุศลกรรม กล่าวโดยจิตตุปาทะ บางทีก็กล่าวโดยจิตตุบาท อ่าอ่านได้ทั้งสองอย่างนะจิตตุปาทะก็ได้จิตตุบาทก็ได้นะครับ นั่นก็คือ การเกิดขึ้นของจิต มีคำแปลนะฮะจิตตุบาทไม่ต้องหาคำแปลมีอยู่ข้างล่างนะครับ จิตตุปาทะหรือจิตตุบาทคือการเกิดขึ้นของจิตนะฮะ การเกิดขึ้นของจิตแล้วก็มีอกุศลจิตสิบสอง โลภะมูลจิตแปด โทสะมูลจิตสอง โมหะมูลจิตสอง นะฮะ โมหะมูลสอง เหล่านี้เรียนมาแล้วฮะในปริเฉทที่หนึ่ง อกุศลจิตสิบสองคือโลภะแปดโทสะสองโมหะสองเรียกให้เต็ม อ่าเรียกให้เต็มศัพท์ก็คือโลภะมูลจิตแปดโทสะมูลจิตสองโมหะมูลจิตสองครับ อืม เราเรียนกันมาแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เรียนแนะนำให้ดูในหนังสือปริเฉทที่หนึ่ง ถ้าดูหนังสือปริเฉทที่หนึ่งไม่รู้เรื่อง ให้ดูในทีวี ที่บ้านคุณเอง โดยซื้อ ธัมมะสิบเจ็ดคัมภีร์ หรืออภิธัมมะเจ็ดคัมภีร์ไปเปิดตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเป็นต้นไป ธัมมะอภิธัมมะเจ็ดคัมภีร์ครับ จะบรรยายตั้งแต่ปริเฉทที่หนึ่งถึง ปริเฉทที่ ห้ากำลังบรรยายในขณะนี้ฮะ ก็จะมีต่อไปเรื่อยๆถึงปริเฉทที่เก้า ถ้าไม่หนีกันซะก่อนนะ ถ้าผมหนีไปก่อนก็ตามผมไปเนาะ ไปเจอกันที่ธรรมสภา เนาะ ธรรมสภาจะเปิดบรรยายอภิธัมมะที่ศาลาธรรมสภา ตอนนี้ มีบรรยายหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ถ้าผมไปมีการบรรยายอภิธัมมะเจ็ดคัมภีร์แน่นอน <laughs> นะ แล้วท่านทั้งหลายก็ไปเรียนกันที่นั่นต่อให้ครบเก้าปริเฉท <laughs> นะถ้าเกิดยังอยู่นะก็ไม่ต้องไปรอที่โน่นนะ ศึกษาที่นี่ ท่านผู้ชมก็ช่วยกัน นะต่อสัญญาหน้าจอเอาไว้ที่บ้านท่าน <laughs> นะเอาจริงๆนะครับ ตอนนี้เปิดการเรียนพระไตรปิฎก โดยอ่านพระไตรปิฎกให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน ได้ชมกัน นี่ท่านไม่มีทีวีก็ นะจนสตังค์นะ ไม่ใช่จนใจนะ ใช่ไหม จนสตังค์ อ่า อ้าวตกลงไม่ใช่นอกเรื่องแต่เรื่องเป็นความจริงให้เข้าใจนะครับว่าการเกิดขึ้นของอกุศลกรรมกล่าวโดยจิตตุปบาทก็คือ อกุศลจิตที่สองอันมีโลภะ มูลแปดโทสะมูลสองโมหะมูลสอง ตอนนี้อกุศลกรรมก็คือ อกุศลจิตนั่นแหละ พูดสั้นๆเลยนะฮะ อกุศลกรรมก็คืออกุศลจิตนั่นแหละ การใดเกิดอกุศลจิตขึ้นการนั้นเรียกกันว่าอกุศลกรรม นะฮะ อกุศลกรรมก็มีโลภะแปดโทสะสองโมหะสองอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็น อกุศลกรรม ฉะนั้นเขาจึงใช้คำว่าจิตตุปาทะ การเกิดขึ้นของจิตแต่ละดวงละดวงมันมีผล โลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งก็มีผลดวงที่สองถึงดวงที่แปดก็มีผล มีผลของตนเองหมดนะให้เราได้เข้าใจอย่างนี้ นั่นการเกิดขึ้นของอกุศลกรรมเนี่ย ภาษาธรรมะเรียกกันว่าจิตตุปาทะ เราเรียนอกุศลกรรมสิบสองเรียนรวม แต่เวลามันเกิดไม่ได้เกิดทั้งสิบสองหรอกครับ มันเกิดทีละหนึ่ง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 เขาจึงเรียกจิตตุปาทะ เพราะมันเกิดทีละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งเกิดพร้อมกันไม่ได้ทั้งสิบสองนะฮะ นะฮะโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งเกิด เป็นชวนะได้เจ็ดขณะ แรกครับ คือจิตตุปาทะ การเกิดขึ้นของโลภะมูลจิต ขณะหนึ่งขณะขณะหนึ่งเป็นชวนะได้เจ็ดขณะนั่นคือจิตตุปาทะเจ็ดขณะ จิตตุปาทะเจ็ดขณะก็มีวิบาก วิบากก็คือผลที่จะนำปฏิสนธิ ถ้าโลภะก็ใน ใน เปรตหรืออสุรกาย อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมีผล นะ อ้าวต่อไปครับ นะกล่าวโดยอกุศลจิตก็มีอกุศลจิตสิบสองนะจิตตุปาทะกล่าวโดยทวารก็มีสาม นะก็คือ ทางกายทางวาจา แล้วก็ทางใจ ทวารนี่แกแปลว่าประตู นะฮะ มาทางทวารไหน คนตลก อ่าทวารคนทำไมถึงมีเก้า เอ้า ก็คุณนับเอาเองอะนะทวารแปลว่าประตูแปลว่าทาง อ่าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วก็ทางใจ หกทางก็ได้สามทางก็ได้เก้าทางก็ได้ก็แล้วแต่เราจะเอา อะไรมาเป็นตัวหลักนะ นะอกุศลกล่าวโดยทวาร ก็มีทางกายเรียกกายทวารทางวาจาก็วจีทวารทางใจก็มโนทวารนะ กล่าวโดยกรรมบท มีสิบ นะกล่าวโดยกรรมบทมีสิบนะ กล่าวโดยทวารมีสามนะ กล่าวโดยกรรมบทมีสิบกล่าวโดยอกุศลจิตมีสิบ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณธนัญญาขะวงศ์ศรัทธาของคุณกระดังงาและลูกหลานศรัทธาของคุณสมจิตเรียงทรัพย์และศรัทธาของคุณสันสนีจันสุโข ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนวันพรุ่งนี้ รายการตามทางพระพุทธเจ้าจะเป็นศรัทธาของคุณอารีสงวนศรีรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุ กับศรัทธาของคุณอารีสงวนศรีกัน ในคืนวันพรุ่งนี้ครับคืนนี้เวลาหมด <coughs> หมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณคุณธนัญญาขะวงคุณกระดังงาและลูกหลานคุณสมจิตเรียงทรัพย์และคุณสันสนีจันสุโขและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สวงส่องรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย